สายใต้ EP ที่ 3 ครับ เช้านี้ก็ได้ขึ้นเรือข้ามเกาะไปที่เกาะพะงันครับ กว่าจะถึงเกาะเจอฝนก่อนครับ สถานที่ลูกค้านะครับเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านอาหารบรรยากาศดีมากเลยครับ สภาพเจนลูกค้านะครับ เหมือนจะตากฝนนะครับ ตะไคร่ขึ้น เจนของลูกค้านะครับก็คือเจ้า Cummins Big Cam นะครับ6สูบ เครื่องนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำยาหม้อน้ำกรองโซล่านะครับ แล้วก็เป่ากรองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ test สตาร์ทดูนะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับ ATS ชอบมีปัญหานะครับ เราจึงทำการ test ดูนะครับ โดยการตัดไฟหลวงนะครับ แล้วให้เครื่อง generator ทำงานนะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ ไฟทำงานปกตินะครับ เครื่อง gen สตาร์ทติดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกดหัวใจนะครับ และกดแชร์ให้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปไหนต่อฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ